แน่นมากค่ะเพื่อนๆ โอ้โห สวัสดีค่ะเพื่อนเกษตรที่น่ารักทุกท่านคะวันนี้แม่ก้อยมาแจกสูตรเด็ดเคล็ดลับที่ง่ายที่สุด เจอแล้วจ้าสูตรนี้เลยค่ะบอนสีงามสวยแบบถาวรตลอดทั้งปีนะคะ เพื่อนท่านไหนมีปัญหาว่าปลูกบอนสีไปแล้วค่ะ ไม่โตเลยค่ะแม่ก้อยต้นเล็กแค่แกนมดหนอนแมลงเพลี้ยเยอะมากๆต้นไม้พืชผักไม่โตไม่สวย ไม่ติดดอกออกผลนะคะ แก้ปัญหาทุกอย่างง่าย ๆ ด้วยสิ่งนี้กันเลยค่ะ เราไปดูวิธีทำ ด้วยกันเลยนะคะ เจอแล้วค่ะสูตรนี้เลยค่ะบอนสีพืชผักงามแบบถาวรภายใน1 นาทีนะจ๊ะอุปกรณ์หลักค่ะหัวใจของงานนะคะ ก็คือขี้เถ้าถ่านเลยนะคะ ในขี้เถ้าถ่านมีทั้งสารซิลิก้าซิลิคอน และมีแคลเซียมและโพแทสเซียมเร่งการติดดอกออกผลแถมยังไล่มดไล่หนอนไล่แมลงแบบธรรมชาติเร่งการเจริญเติบโตนะคะทำให้บอนสีโตเร็วก้านอวบแข็งแรงสีค่ะกัดสีสดเข้มตลอดทั้งปีนะคะ เป็นแฟบเลยนะคะ ไล่มดไล่หนอนกำจัดเพลี้ยไฟไรแดงได้อย่างเห็นผลนะเครื่องดื่มชูกำลังนะคะ ที่มีวิตามิน B3 B5 B6 และ B12 นะคะทำให้ใบดกเร่งการแตกรากฝอยนะคะ พืชงามเสมอทุกฤดูกาลนะคะเป็นโมโนโซเดียมกลูตาเมตนะคะเร่งการแตกรากฝอยเร่งดอกเร่งผลใบดกใบเยอะค่ะสารไตรโคซานแบบง่ายๆค่ะ ก็คือกะปิกันเลยนะคะวัสดุอุปกรณ์ครบแล้วนะคะ เพื่อนๆมาเริ่มทำด้วยกันเลยค่ะแรกนะคะ เราเตรียมน้ำมาเลยค่ะ 3-5 ลิตรนะข้าวมาเลยค่ะแม่ก้อยพาเพื่อนๆทำน้ำด่างจากขี้เถ้าถ่านกันก่อนเลยนะ ดีจริงค่ะเพื่อนๆจ๋า เพี้ยมดหนอนแมลงที่ดื้อๆนะคะ ต้องเจอน้ำด่างจากขี้เถ้าถ่านเลยค่ะ เร่งการแตกใบแตกยอดได้เป็นอย่างดีนะคะ ปรับปรุงสภาพดินนะคะ ดินกระถางไหนนะคะ ที่แน่นๆนะคะราดน้ำด่างจากขี้เถ้าถ่านนะคะ หรือโรยค่ะโรยขี้เถ้าลงไปค่ะ แล้วก็พรวนดินนะคะ จะทำให้ดินของเพื่อนๆค่ะ ร่วนซุยดีนะคะ เร่งการแตกรากฝอยใหม่นะคะพืชที่มีอาการเหลืองๆใบหงิกใบงอนะคะ ต้องเจอขี้เถ้าถ่านเลยค่ะเพื่อนๆจากนี้นะคะเราก็ทิ้งไว้นะคะ1 คืนนะคะ และเพื่อนๆไม่ต้องรอให้ถึง1 คืนนะคะนี้เลยจ้าแม่ก้อยแช่น้ำด่างจากขี้เถ้าถ่านเรียบน้ำมหัศจรรย์ค่ะ เป็นปุ๋ยและยาไล่แมลงทำให้พืชผักแข็งแรงนะคะ ใบหนาใบใหญ่ใบดกใบเยอะนะคะ เร่งการแตกใบแตกยอด แก้อาการพืชใบเหลืองใบจุดใบด่างค่ะเพื่อนๆเขาจะมีคุณสมบัติที่แบบเรียบลื่นนะคะ คือแทนน้ำยาล้างจาน แทนผงซักฟอกค่ะในยุคอดีตค่ะรื่นมากๆดีจริงๆค่ะเพื่อนๆสำหรับน้ำด่างจากขี้เถ้าถ่านนะคะ สูตรที่1แบบเพียวๆนะคะเพื่อนๆสามารถไปฉีดพ่นราดรดต้นไม้พืชผักผักกินใบนะคะได้เลยนะคะเป็นปุ๋ยและยาไล่แมลงแบบง่ายๆเลยค่ะเพื่อนๆสูตรเพียวๆเลยแล้วเนาะมาดูวิธีใช้เลยค่ะตักเลยค่ะต้นไหนเหลืองค่ะเพื่อนๆตักมาเลยสาวน้อยปะแป้งของเราโอ้อาการหนักค่ะแก้อาการใบเหลืองใบจุดใบด่างน้ำด่างจากขี้เถ้าถ่านเลยค่ะราดลงไปเลยค่ะเพื่อนๆอย่างนี้เลยไล่เพี้ยไฟไรแดงเนาะที่เรามองไม่เห็นได้ด้วยตาเปล่านะคะใครมาทำอะไรน้องไก่ของแม่ก้อยค่ะดูไก่สุดสงวนของเราค่ะเพื่อนๆ โอ้โหเจออะไรเนี่ยโอ้เจอแมลงอะไรมากัดค่ะเพื่อนๆดู บางใบก็มีอาการใบเหลืองอย่างนี้นะคะดูจะทิ้งใบแล้วนี่เรียกให้เขานะคะฟื้นคืนกลับมาเขียวไวๆนะคะด้วยน้ำด่างจากขี้เถ้าถ่านเลยค่ะเพื่อนๆราดลงไปเลยนะคะ บอนสีเยอะค่ะแม่ก้อยขานี่ตักเลยนะคะ1ขันอย่างนี้นะคะสำหรับเพื่อนท่านไหนนะคะที่เลี้ยงบอนสีนะคะเยอะๆนะคะใส่ถาดใส่จานใส่ชามรองน้ำไว้แบบนี้นะคะหรือเลี้ยงไว้ในตู้เนาะนี่ตักน้ำด่างจากขี้เถ้าถ่านเลยค่ะสามารถกำจัดลูกน้ำยุงลายได้ด้วยค่ะแถมยังเป็นปุ๋ยได้ด้วยนะเพื่อนๆนะ ใบเหลืองใบจุดใบด่างใบหงิกใบงอต้นโทรมนะคะไม่เห็นน้องจะโตเลยแม่ก้อยค่ะปลูกไปนานแล้วน้ำด่างจากขี้เถ้าถ่านเลยค่ะเพื่อนๆอย่างนี้เลยนี่ค่ะเพื่อนๆอันนี้เป็นสูตรที่1แบบเพียวๆเร่งสีกันแบบง่ายๆเร่งการแตกใบแตกยอดนะคะโอ้โหหลอดเยอะตลอดค่ะเพื่อนๆราดรสเลยค่ะเพื่อนๆแต่ละแม่กุสุมาค่ะเพื่อนๆจ๋าแก้อาการยอดเน่ารากเน่านะคะเพื่อนๆจ๋าและเพื่อนท่านไหนนะคะพบว่าปลูกบอนสีไปแล้วมดหนอนแมลงเพลี้ยมากๆมดอยู่ในกระถางค่ะแม่ก้อยไล่ยังไงไม่ไปสักทีนะคะเราใช้สัดส่วนนะคะดังต่อไปนี้เลยนะคะ มดหนอนแมลงเพลี้ยที่ดื้อๆนะคะต้องเจอสูตรนี้เลยค่ะเราใช้นะคะน้ำด่างจากขี้เถ้าถ่านใส่ลงไปนะคะ1แก้วนะคะเป็นสูตรแบบเข้มข้นค่ะในจานในชามด้านล่างนะคะเราใส่น้ำมานะคะ1แก้วนะคะใส่น้ำด่างจากขี้เถ้าถ่านลงไปเลยค่ะ มดหนอนแมลงเพลี้ยลายแดงเยอะมากๆค่ะขอสูตรง่ายๆนะคะเพื่อนๆค่ะช้อนนี้เลยจ้าเป็นผงซักฟอกนะคะ1ช้อนเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าแก้อาการพริกเน่าพริกเป็นโรคกุ้งแห้งได้ด้วยนะกำจัดเชื้อราและเชื้อแบคทีเรียง่ายๆค่ะด้วยผงซักฟอกเลยค่ะเพื่อนๆคือโมโนโซเดียมกลูตาเมตนะคะเร่งดอกเร่งผลนะคะเร่งการแตกรากฝอยให้บอนสีของเราใบดกใบเยอะเร็วก้านอวบแข็งแรงค่ะใส่ลงไปนะคะ1ช้อนอย่างนี้นะคะเพื่อนๆเครื่องดื่มชูกำลังนะคะเราใส่ลงไปนะคะ2ฝาค่ะเพื่อนๆไตรโคซานแบบง่ายๆค่ะเร่งการแตกรากฝอยมีฟอสฟอรัสสูงนะคะปีนะคะไปปลายช้อนนะคะอยู่ที่1ช้อนชานะคะเพื่อนๆแม่ก้อยไปละลายในน้ำอุ่นก่อนนะคะค่ะเพื่อนจ๋าแม่ก้อยละลายนะคะกะปิเรียบร้อยแล้วนี่ต้นไหนโทรมๆมีอาการใบเหลืองใบหงิกใบงอใบจุดใบด่างใบช้ำนะคะใบเหมือนจะเน่านะคะต้นโทรมนี่แก้วนี้เลยค่ะกะปิใส่ลงไปเลยค่ะเพื่อนๆเสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆจ๋าตักเลยผสมนะคะต่อสเปรย์ฟอกกี้ที่ฉีดพ่นนะคะขนาด1ลิตรเป็น1ต่อ1นะคะเพื่อนๆลงไปเลยค่ะ สามารถฉีดพ่นได้ทุกวันในช่วงเช้าและเย็นๆค่ำๆเลยเป็นทั้งปุ๋ยและยาไล่แมลงจัดเชื้อโรคเชื้อราทางดินได้ด้วยค่ะเพื่อนๆหัวฉีดพ่นอุดตันนะคะแม้เก่าๆค่ะเพื่อนๆไม่ต้องทิ้งนะตัดมารัดนะคะปลายฟอกกี้ที่ฉีดพ่นแบบนี้เลยค่ะ
ค่ะ
เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆจ๋ามาใช้เลยต้นไหนไม่งามนะคะมีอาการนะคะปลายใบไม่ไหม้นะโรคเชื้อรารุมเยอะนะคะสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆฉีดพ่นเลยค่ะ บอนสีต้นไหนนะคะกอใหญ่ๆนะคะหลอดเยอะๆนะคะเพื่อนๆใช้สูตรนี้ด้วยนะเนื่องจากนะคะถ้าเพื่อนๆนะคะเห็นผีเสื้อเขาบินผ่านนะคะเขาจะมาวางไข่พอเขามาวางไข่ปุ๊บนั่นก็คือแสดงว่าจะมีหนอนผีเสื้อนะมาซุกนะคะคอยมากินใบบอนสีของเพื่อนๆนะคะใช้สูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆฉีดพ่นเลยบนใบใต้ใบนะคะเน้นนะคะไปที่โคนนะคะเพื่อนๆจะไล่เพี้ยไฟไล่แดงค่ะนี่ที่โคนต้นค่ะเน้นอย่างนี้นะคะเพื่อนจ๋าฉีดพ่นไปที่ก้านเลยแล้วก็ก้านจะได้อวบๆด้วยใบใหญ่สีสดสวยเร่งการแทงหลอดไว้ค่ะเพื่อนๆจ๋านี่ใบใหม่ใบเยอะ หลอดค่ะหลอดนั่นนะเพื่อนๆฉีดพ่นเลยค่ะ เห็นบอนสีของเราสวยๆเนี่ยเพื่อนๆก็อย่าไว้ใจนะคะคือต้องมาฉีดอะค่ะสำหรับกระถางไหนนะคะที่มดหนอนแมลงเพลี้ยเยอะๆนะคะเพื่อนๆฉีดพ่นทุกวันเลยนะคะคือจนกว่าเขาจะล่าถอยไปอะค่ะทุกหลุม แทงหลอดใหม่แล้วค่ะทุกคนโอ้กุหลาบแม่ก้อยสวยและใหญ่แดงมากๆค่ะกุหลาบนะคะหลายท่านปลูกไปแล้วเอ้าทำไมไม่เห็นดอกคะแม่ก้อยเพื่อนๆเจอเพลี้ยไฟลายแดงค่ะเราต้องฉีดพ่นนะคะสูตรนี้นะคะฉีดพ่นไปที่นะคะบนใบใต้ใบนะคะเนื่องจากลายแดงนะคะเพลี้ยไฟค่ะเพื่อนๆจ๋าเขาจะออกมาช่วง3 โมงเช้า4 โมงเช้านะคะคือช่วงแดดร้อนๆอ่ะเขาจะมาเลยค่ะเพื่อนๆเราก็ฉีดพ่นสูตรนี้เลย โอ้โหกำจัดเชื้อโรคเชื้อราแบบง่ายๆนะคะปลูกมะเขือไม่เคยเห็นผลเลยต้นเล็กแค่แกนค่ะแม่ก้อยค่ะสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆนี่ ครบจบแบบง่ายๆเลยค่ะเร่งใบเร่งยอดเร่งดอกเร่งผลนะคะ โอ้โห ดูมะเขือแม่ก้อยดกมากๆค่ะเพื่อนๆจ๋า ดู นี่เพียบ เร่งดอกเร่งผลป้องกันเชื้อโรคเชื้อราป้องกันราน้ำค้างนะคะมะเขือนี่เขาจะมีเพี้ยแป้งด้วยนะคะเพื่อนๆจ๋าฉีดพ่นสูตรนี้นะคะทุก 2-3 วันเลยค่ะเพื่อนๆดูปลูกเองก็ได้กิน <laughs> ว้าวโคโรคาเซียแบ็คเมจิกค่ะแม่ก้อยก็ปลูกทั้งในน้ำนะแล้วก็ปลูกทั้งลงดินค่ะเพื่อนๆจ๋าปลูกลงดินก็ใบเยอะดีค่ะเพื่อนๆ ปลูกในน้ำก็เอาไหลมาแล้วนี่โอ้โหได้ไหลด้วยฉีดพ่นสูตรนี้เลยนะคะไล่มดไล่หนอนไล่แมลงกำจัดราน้ำค้างนะคะเพื่อนๆจ๋าพ่นเลย โอ้ เคล <laughs> เคลของแม่ก้อยใหญ่มากแม่ก้อยปลูกไว้ในเข่งค่ะเพื่อนๆฉีดพ่นสูตรนี้นะคะไปทางดินเลยค่ะ เพื่อกำจัดนะคะหนอนทางดินและหนอนผีเสื้อค่ะเพื่อนๆฉีดพ่นเลยที่ก้านเลยค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆที่ปลูกต้นไม้พืชผักเยอะๆนะคะสัดส่วนนี้นะคะเราผสมต่อน้ำนะคะ20 ลิตรนะคะแบ่งครึ่งเลยจ้า ให้ปุ๋ยให้จุลินทรีย์ต่างๆนะคะ ให้ช่วงเช้านะคะ ดีมากๆค่ะเพื่อนๆพอแสงแดดมาปุ๊บนะคะพืชก็จะสังเคราะห์แสงค่ะนำปุ๋ยจุลินทรีย์ต่างๆของเรานะคะ ไปใช้ได้ทันทีค่ะน้องจะได้โตไวๆนะ ไล่มดไล่หนอนไล่แมลงนะคะ แนะนำให้ฉีดพ่นในช่วงเย็นๆและค่ำๆได้เลยค่ะสำหรับช่วงนี้นะคะ มดหนอนแมลงเพลี้ยนะคะ ระบาดที่สวนของเพื่อนๆมากๆนะคะ ให้เพื่อนๆเพิ่มสัดส่วนดังต่อไปนี้ด้วยนะคะ เป็นผงซักฟอกนะคะ เราใช้นะคะเป็น 4 ช้อนโต๊ะนะคะ ต่อน้ำ20แม่ก้อยใส่ไปช้อนหนึ่งแล้วเนาะเพิ่มอีก 3 ช้อนค่ะเพื่อนๆ หนอนข้าวโพดนะคะ ที่ดื้อนะคะเพื่อนจ๋าใช้สูตรนี้ได้เช่นกันนะคะ มีแก้วใช้แก้วได้นะคะกระถางนี้เจ้ากรุงเดนมาร์กค่ะแม่ก้อยเห็นมีมดเดินพาเลทกันอยู่นะคะราดรถเลยค่ะเพื่อนๆไม่เห็นตัวนะคะ ก็ราดนะคะ เพื่อนๆก้อยพาเพื่อนๆปลูกบอนสีพร้อมกันไปเลยนะคะ เนื่องจากนะคะ เจ้ากรุงเดนมาร์กของแม่ก้อยนะคะเพื่อนๆ <laughs> เธอแบบว่าโตแบบโตล้นกระถางมากๆ คือกระถางเล็กอะค่ะเพื่อนๆทำให้บอนสีโตเร็วใบดกใบเยอะกัดสีไวกัดสีด่างได้แบบธรรมชาติจ้าและขี้เถ้านะคะ ไม่ใช่เพียงแต่บำรุงต้นไม้พืชผักเร่งการติดดอกออกผลไล่มดไล่หนอนไล่แมลงแบบธรรมชาตินะคะขี้เถ้าสูตรนี้นะคะ ยังสามารถผสมเป็นดินปลูกชั้นดี พืชผักงามทั้งสวนนะคะวัสดุอุปกรณ์นะคะ ครั้งนี้นะคะก็คือขี้เถ้านะคะใบก้ามปูหรือใบมะขามนะคะเร่งรากป้องกันเชื้อโรคเชื้อราได้เป็นอย่างดีนะคะเป็นถ่านนะคะ เป็นที่อยู่ของจุลินทรีย์และมีแร่ธาตุสารอาหารเยอะมากๆค่ะอันดับต่อไปนะคะ เพื่อนท่านไหนนะคะ ไม่มีของเยอะนะคะ เป็นดินใบก้ามปูนะคะ ที่ร้านต้นไม้นะ ได้เช่นหมูขี้วัวขี้เป็ดขี้ไก่ค่ะได้หมดเลยนะคะ เป็นมะพร้าวสับนะคะ อุปกรณ์ครบแล้วนะคะ ไม่ต้องรอค่ะทำเลยค่ะเพื่อนๆจ๋ามะพร้าวสับนะคะ นี่ลองก้นกระถางเลยค่ะแม่ก้อยแช่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมาแล้วนะคะ2 คืนค่ะเพื่อนๆตามสะดวกเลยนะ ใส่ลงไปเลย มีก้อนหินมีถ่านนะคะ ลองก้นกระถางได้เช่นกันค่ะความชุ่มชื้นที่หน้าดินนะคะเพื่อนๆหนูมีถ่านค่ะแม่ก้อยค่ะอ้าวดีจริงจ้าป้องกันเชื้อโรคเชื้อรานะเพื่อนๆจ๋าแก้รากเน่ายอดเน่าค่ะ สูตรนี้นะคะไม่ใช่เพียงปลูกน้องบอนสีนะคะ ปลูกได้กับต้นไม้พืชผักทุกชนิดก็มีก้านหอมแดงด้วยนะคะ ป้องกันเชื้อโรคเชื้อราได้ด้วยค่ะเพื่อนๆจ๋า ปลูกครั้งเดียวงามนานสวยตลอดกาลเลยค่ะเพื่อนๆมาเลยค่ะ เป็นดินใบก้ามปูค่ะเพื่อนๆจ๋า ป้องกันเชื้อโรคเชื้อราเชื้อแบคทีเรียนะคะ มดหนอนแมลงเพลี้ยกิ้งกือค่ะที่ซุกซ่อนอยู่ในดินนะกำจัดง่ายๆด้วยขี้เถ้าถ่านเลยค่ะเพื่อนๆขี้หมูขี้วัวขี้เป็ดขี้ไก่นะคะ ใช้ได้หมดเลยนะเพื่อนๆจ๋า ใบดกใบเยอะใบใหญ่สีสวยค่ะเคล็ดลับน้องบอนสีงามสวยตลอดกาลงามถาวรค่ะ ใบมะขามหรือใบก้ามปูนะคะ เพื่อนๆจ๋า กัดสีบอนสีสวยแบบง่ายๆเลยค่ะโซเดียมกลูตาเมตนะคะ1ช้อนค่ะเพื่อนๆจ๋าแล้วเราก็คลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันเลยค่ะ สูตรง่ายๆนะคะ พืชผักงามสวยยกสวนนะคะ สูตรนี้นะคะ ปลูกผักกินใบนะคะ ปลูกเคลนะคะ เคลไม่ก้อยนี่ต้นหญ้าใหญ่ใบดกนะคะ นี่ก็สูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆจ๋าหุงดินเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆจ๋าเจาะหลุมตรงกลางด้วยนะคะเพื่อนๆสวยอยู่นะคะ แต่เริ่มใบเล็กค่ะเพื่อนๆจ๋านี่มีติดเหลืองนิดๆนะคะเพื่อนๆจ๋า เย็นมากค่ะเปลี่ยนกระถางเลยค่ะเพื่อนๆทำไมบอนสีไม่โตไม่สวยนะคะเพื่อนๆ เปลี่ยนดินในกระถางเลยค่ะเพื่อนๆจ๋านี่กระถางใหญ่นะคะเพื่อนๆจ๋าโอ้โหเพื่อนๆจ๋า นี่รากโอ้โหทะลุกระถางเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า โอ้โห แน่นมากค่ะเพื่อนๆโอ้โห กระถางนี้ค่ะเพื่อนๆจ๋า1 ปีค่ะเพื่อนๆปีกว่าด้วยซ้ำนี่แล้วก็ลองก้นกระถางด้วยถ่านค่ะเพื่อนๆดู ดินต้องโป่งล้วนซุยนะคะระบายน้ำได้ดีนะคะเพื่อนๆแม่ก้อยก็ใส่ลงไปทั้งอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆจ๋า โอ้โห รากชอนชัยชนขอบกระถางแล้วค่ะเพื่อนๆจ๋า น้องพยายามหากินอยู่ค่ะเพื่อนๆวางลงไปอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆค่ะ โอเค ควรจะเปลี่ยนดินในกระถางตอนไหนคะแม่ก้อยขาคือดูที่ชายพุ่มค่ะคือชายพุ่มอ่ะ <laughs> เลยกระถางแล้วค่ะควรเปลี่ยนค่ะเพื่อนๆค่ะมาเลยค่ะเพื่อนๆใส่ดินปลูกของเราลงไปเลย สูตรนี้เลยค่ะบอนสีงามถาวรแบบง่ายๆเลยจ้า พืชจะงามนะคะก็งามกันตั้งแต่ทางดินเลยค่ะเพื่อนๆค่ะกระตุ้นการแตกรากฝอยแบบง่ายๆนะคะทำให้น้องฟื้นตัวเร็วนะคะกิ่งก้านอวบนะคะแข็งแรงดีนะคะใบใหญ่ไวๆค่ะเพื่อนๆจ๋าโมโนโซเดียมกลูตาเมตค่ะ1 ช้อนโต๊ะอย่างนี้นะคะกระถางเล็กๆนะจ๊ะเพื่อนๆ1 ช้อนชาพอนะคะ เราโรยยังไงคะแม่ก้อยขาเราโรยอาทิตย์ละครั้งนะคะที่หน้าดินแบบนี้ค่ะเพื่อนๆจ๋า เสร็จแล้วค่ะกบที่หน้าดินด้วยมะพร้าวสับเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าเพื่อนท่านไหนนะคะมีใบก้ามปูนะคะใช้ใบก้ามปูนะคะกบที่หน้าดินได้เช่นกันค่ะป้องกันอาการนะคะฝนกระแทกที่หน้าดินหรือช่วงนี้นะคะหนาวแล้วเนาะหน้าดินจะแห้งไวค่ะเพื่อนๆจ๋ารักษาความชุ่มชื้นหน้าดินแบบง่ายๆจ้าปลูกเสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆจ๋านี่สำคัญมากๆนะคะปลูกน้องบอนสีนะคะนี่อย่าขาดสิ่งนี้จ้าถาดรองน้ำมาเลยค่ะเพื่อนๆถาดรองน้ำนะคะสำคัญมากค่ะเพื่อนๆจ๋ามาทำปุ๋ยนะคะใบดกใบเยอะแตกรากฝอยดีน้องบอนสีแข็งแรงนะคะเพื่อนจ๋าน้ำสะอาดหรือน้ำซาวข้าวมาเลยค่ะเพื่อนๆโมโนโซเดียมกลูตาเมตนะคะ1 ช้อนชานะคะนี่ช้อนชาไม่มีนะคะ <laughs> ไปปลายช้อนนะคะเพื่อนๆกะๆเอานะนิดๆค่ะเพื่อนๆใส่ลงไปเลยค่ะเครื่องดื่มชูกำลังค่ะใส่ลงไป1 ฝาค่ะเพื่อนๆเป็นปุ๋ยแบบง่ายๆนะคะสำหรับนักปลูกมือใหม่ค่ะปลูกต้นไม้พืชผักเพื่อนท่านไหนนะคะที่เป็นมืออาชีพนะคะหลายท่านจะมีสิ่งนี้อยู่แล้วนะจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะนี่ป้องกันเชื้อโรคเชื้อรานะคะเราใส่ลงไปนะคะ ทำมาจากไข่ผงชูรสน้ำปลานะคะเพื่อนๆจ๋าแล้วก็กะปิค่ะหมักไว้ก็ได้สีแดงๆอย่างนี้นะคะชุ่มเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า สูตรนี้ของเราค่ะไปที่ก้นถาดอย่างนี้เลยนะคะ เราต้องมีจานมีชามนะคะหล่อเลี้ยงน้ำไว้แบบนี้นะคะเพื่อนๆใส่จานใส่ชามนะคะหล่อน้ำไว้แบบนี้นะคะ เพื่อนๆก็สามารถนะคะลดน้ำเพียงอาทิตย์ละ 2-3 ครั้งได้นะคะเนี่ยมีจานมีชามก็ดีแบบนี้นะคะ ไม่ต้องลดน้ำบ่อยนะคะบอนสีของเพื่อนก็งามสวยเสมอจ้าว้าวเช้าอีกวันหนึ่งเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าปลูกบอนสีสูตรนี้นะคะบอนสีของเราสวยสดชื่นเสมอค่ะเตรียมพร้อมนะคะใบใหญ่กัดสีสดเต็มใบนะคะปลูกครั้งเดียวงามถาวรกันไปเลยค่ะ ให้ปุ๋ยให้จุลินทรีย์ค่ะเช้าๆนี้เหมาะมากๆค่ะเพื่อนๆจ๋าฉีดพ่นเลย บนใบใต้ใบค่ะเพื่อนจ๋า นี่ที่โคนต้นค่ะเพื่อนๆโอ้โห ดูหลอดนี้เตรียมแทงพืบภาพเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าที่หน้าดินเลยค่ะ เป็นปุ๋ยทางใบปุ๋ยทางดินก่อนละลดนะคะเน้นลงดินค่ะเพื่อนจ๋าบอนสีใบใหญ่ใบยักษ์ไม่ต้องรอนาน ปลูกครั้งเดียวสวยเสมอจ้า
แม่ก้อยขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะคะ ที่รับชมคลิปวิดีโอของแม่ก้อยค่ะ จนจบคลิปวิดีโอนะจ๊ะ ถ้าชอบถ้ามีประโยชน์เพื่อนๆอย่าลืมนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แม่ก้อยด้วยนะคะ จบปัญหาว่าปลูกต้นไม้ไม่งามปลูกบอนสีไม่สวยนะคะ ใช้สูตรนี้กันเลยนะคะบ๊ายบายไปก่อนนะคะทุกคนใกล้ช่วงเทศกาลปีใหม่แล้วนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ มีความสุขนะคะ สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนเลยนะ บ๊ายบายไปก่อนค่ะทุกคน